เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตู ไม่ว่าจะเป็นแคปนะคะ ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual รีบกดติดตามจ๊ะจ๋าไว้นะคะ ถ้ามีแผนจะซื้อรถมือสองคุณภาพคัดเกรดที่เพชรยนต์นะคะ จะไม่ได้พลาดโอกาสดีๆนะคะ กับการเลือกรถมือสองมาไวมีโอกาสเลือกก่อนเพื่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ทะเบียนสวยๆนะคะท่านผู้ชมนะ ทะเบียน แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ E P Runner นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ผ่านการใช้งานมือเดียวค่ะ เข้าศูนย์ตรวจสอบเช็คระยะตลอด เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าจะซื้อรถมือสองติดกับจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะ หรือซื้อที่เพชรยนต์นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ น้องจ๋าจะเอาความคุ้มค่ามาให้ลูกค้าในวันนี้เลยในช่องนี้นะคะ เป็นช่องจ๊ะจ๋าเองนะคะ โทรหาจ๊ะจ๋าสายตรงดูแลเคสเองทุกเคสค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมนะคะ กับบอดี้รถที่คุณลูกค้าจะไปใช้งานต่อด้วยความคุ้มค่า และการตอบโจทย์การใช้งานนะคะ เหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดสวยเดิมนะคะ เพราะว่าเราจะจะคัดรถเฉพาะรถเกรด A มาให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสบายใจได้ ไฟหน้าเนี่ยนะคะ ยังดูสวยดูสดอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้านะ คันนี้เนาะจ๋ายกมารีวิวให้ดูเพราะว่ารถยังไม่ได้สปายังไม่ได้ชง สภาพยังสดยังดูสวยยังน่าใช้ขนาดนี้นะคะ ถ้าสปาเสร็จหลังใช้หลังทำความสะอาดเสร็จเนี่ยจะน่าใช้ขนาดไหนนะคะ เอกสารเล่มครบนะคะ เอกสารภาษีพรบครบไม่มีขาด ลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยในสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูช่วงล่างนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ รถยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ล้าง อยากให้เห็นสภาพเดิมที่ยังไม่มีการแปลงยังไม่มีการปรับสภาพนะคะ ล้อแม็กอัลลอยนะคะ ดิสหน้าดำหลังสกรูหกรูนะคะ เป็นแม็ก standard โรงงานที่ลูกค้าจะไปใช้งานต่อ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในราคานี้ลูกค้าไปใช้งานต่ออีกสักสิบปีก็ไม่ขาดทุนค่ะ หนึ่ง ได้รถแบรนด์หลักเนาะ ค่า maintenance การบำรุงรักษาดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ เอาไปใช้งานต่อ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะคะ ลูกค้าเป็นของ standard โรงงานนะคะ น้องจ๋าขอชี้แจงแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นของ standard โรงงานเดิมๆก็แสดงว่ารถไม่เคยชนใช่ไหมคะนะคะ รถไม่เคยชนนะคะ นี่สภาพเดิมทะเบียนเนี่ยใครชอบนะคะ แปดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ รีบจองไว้เลยหรือแคปทะเบียนนะคะ ให้น้องจ๋าดูแลให้ได้เลยนะคะ แก็บข้าง แก็บแท้ แก็บเดิมนะคะ รายละเอียดเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะ มองมุม สี่สิบห้า องศาสีไม่มีผิดเพี้ยน เนี่ยนี่คือความคุ้มค่าที่ได้ไปนะคะ ตัวยกสูงนะคะ รุ่นนี้เป็นถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดี เพราะว่า เป็นรถที่สภาพสวยสด แล้วก็สภาพคุณภาพเนี่ย ก็ถือว่าเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้ สภาพไม่ช้ำ รถไม่มีแปลงมา เอาไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มค่านะคะ เอาไปใช้งานต่อยังไงก็คุ้มค่า กุญแจก็ให้มาสองดอกครบนะคะ เบาะแท้เบาะเดิม standard นะคะ เบาะไม่มีช้ำนะคะ เบาะเดิมๆเบาะแท้ๆนะคะ ไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ระบบเครื่องเสียง ระบบลำโพงวิทยุต่างๆ การใช้งานได้เหมือนเดิม น้องจ๊ะจ๋ามี warranty ให้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ซื้อไปแล้วกลัวโดนย้อมแมวขาย กลัวยำรถขายนะคะ ไม่ต้องกลัวให้ลูกค้าดูนะคะ สภาพที่น้องจ๋ารีวิวให้ดูว่าสอดคล้องกับสิ่งที่น้องจ๋าพูดหรือไม่หนึ่งนะคะน็อตคานเสา A เสา B นะคะน็อตเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอด ไม่มีขยับนะคะ ตัวแผงประตูนะคะ ยังดูสวยสดใหม่ ถ้ารถสภาพช้ำมันจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลูกค้า ถ้ารถสภาพช้ำลักษณะจะไม่ได้ดูสวยดูสดขนาดนี้นะคะ นี่คือน้องจ๋าเอามาให้ชมนะคะ เอามาให้ชมนะคะ แม้กระทั่งรถยังไม่ได้ล้างนะ นี่น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญในการดูรถมือสองนะคะ ลูกค้าดูได้เลย แผงประตูนะคะของเดิมของแท้นะคะ ในเมื่อรถไม่มีชน รถไม่มีแปลงมานะคะ การใช้งานก็ต้องย่อมเดิมอยู่แล้ว คันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เลยสำหรับลูกค้านะคะกำลังเล็งหานะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อบ้านนะคะ อยากได้เกียร์ออโต้ให้คุณภรรยานะคะ สามารถขับได้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะพาภรรยาพาครอบครัวพาสามีมาชมกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลย ปรึกษามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจน้องจ๊ะจ๋ายินดี support ยินดีดูแลบริการทั้งการส่งมอบนะคะ การขั้นตอนจัดไฟแนนซ์หรือบริการหลังการขายน้องจ๊ะจ๋าดูแลลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าเองทุกเคส ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ มีปัญหาตรงไหนนะคะ พูดคุยกันได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะดูแคสซีนะคะ แคสซีนะคะเนี่ยไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ เดี๋ยวรอแค่น้องจ๋าสปานะ เลขตัวถังอยู่คมชัดเหมือนเดิม รายละเอียดตัวรถสามารถดูได้เลยนะคะ ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็สามารถดูได้มาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู มาทดลองขับดูมา test ดูนะคะ หน่วยงานเดิมเขาติด roll bar มาให้นะคะอ่ะอันนี้ใครที่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ติดเพิ่มนะคะสแตนเลสนะคะ ก็ได้ไปเลยกับตัวรถนะคะ นี่สภาพเดิมนะคะ โลโก้ Prerunner นะคะ ไฟท้าย ท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะก็เป็นรถปี สิบแปด ที่ถือว่ายังสภาพสวยๆ น่าใช้นะคะ นี่คือที่มาของคำว่ารถเกรด เอ หลายๆท่านนะคะ หรือหลายๆคนนะคะสำหรับลูกค้าคนที่จะซื้อรถมือสองนะคะ ไม่กล้าก้าวขาเข้ามาที่เพชรยนต์กลัว กลัวว่าจะออกยาก กลัวว่าจะแพงนะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ลูกค้านะ เปิดใจให้น้องจ๋าให้จ๊ะจ๋าดูแลดู ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอายนะคะ บริษัทเขามีความน่าเชื่อถือ มันก็เลยมีมนต์เสน่ห์นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะดูน่าเกรงขามใช่ไหมคะ มันไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะคะ บางคนอาจจะมองว่าโชว์รูมเราเป็นโชว์รูมป้ายแดงไม่ใช่นะคะ เราเป็นโชว์รูมรถมือสองที่ได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็รถของเราคัดคุณภาพมาให้ลูกค้านะคะ นี่ขนาดรถยังไม่ได้ล้าง แล้วก็น้องจ๋าก็มารีวิวช่วงค่ำด้วยนะคะ มารีวิวช่วงค่ำนะคะ แบบว่าเซลล์หลายๆท่านก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านหมดแล้วนะคะ แต่น้องจ๋ามารีวิวช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ ไม่มีเสียงกวนนะคะ ลูกค้าจะได้มีสมาธิในการดูรถนะคะ กับจ๊ะจ๋าแบบสวยๆแบบมีสมาธิเลยนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย น้องจ๋ายืนมองมุม หกสิบ องศานะคะนี่สภาพรถสวยมากนะคะใครจะได้เป็นเจ้าของคันนี้นะคะถึงลูกค้าจะดูแค่รีวิวนะคะแล้วกลัวไม่ตรงปกนะน้องจ๋ายืนยันเลยว่ามาดูรถเนี่ยตรงปกเหมือนน้องจ๋ารีวิวแน่นอนนะคะแล้วก็มาหาจ๊ะจ๋าได้ที่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะเปิดทำการทุกวันมาหาจ๊ะจ๋าเลยดูแลเคสเองได้ดูน้องได้เห็นน้องจ๋าตัวจริงแน่นอนนะคะขอเพียง ให้น้องจ๋าดูแลนะคะ support ลูกค้าตรงนี้เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันนะคะลูกค้านะจะได้ตัดสินใจนะคะได้ง่ายได้ไวว่าจะซื้อรถที่เพชรยนต์หรือไม่นะคะเดี๋ยวเราไปชมกัน ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาชมเครื่องยนต์กันนะคะนี่เลย นะคะเครื่องยนต์นะคะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการแปลงถ้าล้างเสร็จสปาเสร็จนะคะเครื่องยนต์จะไม่มีฝุ่นลักษณะแบบนี้นะคะแต่น้องจ๋าหยิบมาให้รีวิวมารีวิวให้ชมแล้วก็ให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านใหม่ท่านเก่าหรือว่าใครที่เห็นฟีดน้องจ๋าเด้งขึ้นนะคะก็ได้มาเห็นสภาพตัวรถสวยๆอย่าลืมกดติดตามน้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ส่วน เอฟ ซี ท่านเก่าที่เข้ามาชมก็ขอขอบพระคุณมากๆด้วยนะคะมาเห็นรถสวยๆกับจ๊ะจ๋าเนี่ยน็อตไม่ขยับแบบนี้เลยค่ะนะคะตัวน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีถอดนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คสภาพสดสภาพสวยแล้วก็ตัวคาน ตัวคานด้านหน้านะคะเนี่ยตัวน็อตโครงสร้างสภาพเดิมน็อตเนี่ยไม่มีแกะนะคะดูได้เลย นะคะสภาพตัวคานด้านหน้าเป็นสีเดียวกันกับตัวถังสภาพเดิมๆสวยๆนะคะรายละเอียดเดิมชัดเจนนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดแบบนี้นะคะแล้วก็ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบไม่มีขี้เกลือนะคะไม่มีตกของช้างไม่มีรอยผุคือรถยังไม่สปาขอย้ำก่อนนะคะน้องจะเอามาให้ชมถ้าคุณลูกค้าสนใจแล้วก็เล็งสเปคนี้อยู่แล้วแล้วก็อยากได้อยู่พอดีนะคะด้วยการออกรถแบบฟรีดาวน์ได้นะคะแล้วก็ผ่อนไม่ได้แรงนะคะแล้วก็ออกได้ทุกอาชีพปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนนะคะขอย้ำนะคะรถมือสองมีเสน่ห์ของเขาในตัวนะคะ บางทีก็เลือกเจ้าของนะคะมาไวไปไวด้วยนะคะเรามีน้องเซลล์สี่สิบท่านคอย support บริการแล้วก็รถแต่ละคันมาไวนะคะแล้วก็มีการซื้อเข้าขายออกตลอดนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้า กังวลนะคะเรื่องคุณภาพนะคะให้ลูกค้าตัดข้อนั้นไปได้เลยให้สบายใจนะคะมาเลือกรถมาชมรถด้วยตัวเองก่อนที่จะมาเลือกถ้าคุณลูกค้าถูกโฉลกกับทะเบียนนี้และชอบคันนี้ ที่จะรีวิวในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสามารถจองล็อกรถเข้ามาก่อนได้โดยจองเข้าบัญชีบริษัทเพชรยนต์มาดูรถตัวจริงไม่ถูกใจจ๊ะจ๋ายินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะลูกค้าจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งเซลล์ทั้งลูกค้าแล้วก็บริษัทด้วยสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดเบอร์โทรหาน้องจ๋าได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ